ออเดอร์หน้าร้านนะคะ อันนี้มีลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน เร่งๆด่วนๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ผ้านวมเกรด B ตัวนี้นะคะ เราเอาเราเอาไปแจกนะคะ บริจาคหรือไม่ก็เป็นของขวัญได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามาเลือกลายที่หน้าร้านเลยนะคะ สวยมาก เลือกลายที่หน้าร้านเลย ร้านอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ปทุมธานี ลูกค้าสามารถ กดแมปมาที่ขายส่งผ้าห่มนาโน ดอท คอม ได้นะคะ เสียงรถก็จะรบกวนนิดนึงนะคะ <laughs> กดแมปมาที่ขายส่งผ้าห่มนาโน ดอท คอม ได้เลยนะคะ เราก็ร้านเราก็จะมีปักหมุดไว้นะคะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาใหม่ มีออเดอร์ลูกค้ามาเลือกหน้าร้านนะคะ สามร้อยผืนนะคะ ลูกค้ามาเลือกหน้าร้าน สามร้อยผืน กำลังจัดออเดอร์ สอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมที่ เพจขายส่งผ้าห่มนาโน ดอท คอม นะคะ หรือโทรสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง แปด นะคะ
ลดกระหน่ำเซลล์ส่งท้ายปี ขายส่งผ้าห่มนาโน